สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ทางเพจ Facebook ชาญชัยแทรกเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งรถไถนาเดินตามนะคะ เป็นกระทิงแดง KS72 นะคะ ตัวนี้นะคะสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ลูกค้าอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ตัวนี้นะคะบวกค่าส่ง1,500นะคะ ตัวนี้นะคะกับกระทิงแดง KS72 สั่งซื้อออนไลน์นะคะ บวกค่าน้ำมัน1,500นะคะ สวยๆพร้อมใช้งานเลยนะคะ พร้อมล้อยางนะคะ รอรับได้เลยนะคะ กับกระทิงแดง KS72 นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถาม 0946022291 นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ ยังมีอีก 2 คันนะคะ กับกระทิงแดง KS72 แล้วก็มีเป็นบิ๊กจิ๋วบางนานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ